สวัสดีครับสำหรับผู้ชายคนไหนนะครับที่เฮ้ย แม่งยังไม่ทันฟินยังไม่ทันเสียวเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ห้า นาที สิบ นาที วันนี้เนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นอาหารเสริมผู้ชายมาแนะนำกัน นั่นก็คือจะเป็นตัวนี้เลยครับผมเป็นฮักนะครับ อาหารเสริมของผู้ชายนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะช่วยในเรื่องของความอึดถึกแล้วก็ทนนะครับผมรับรองตัวนี้นะครับ ฟินทั้งคืนนะครับ กี่รอบ สองสาม รอบ สองสาม น้ำเนี่ยก็ยังไหวนะครับ ที่สำคัญนะครับผมตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของความอึดถึกทนแล้วใช่ไหมครับ ยังจะช่วยในเรื่องของขนาดนะครับ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับผมทำให้ขนาดของน้องชายเราเนี่ยเฮ้ยใหญ่ขึ้นนะครับทำให้คู่ของเราเนี่ย ฟินมากแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับผมวิธีรับประทานเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ ก็แค่หนึ่งเม็ดนะครับผมตอนท้องว่างนะครับ ก่อนมี เพศสัมพันธ์หรือมีกิจกรรมนะครับผม ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ รับรองอึดถึกทนแน่นอนนะครับ หรือใครที่เฮ้ยรอไม่ไหว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีไม่ได้เร่งด่วนนะครับ ก็คือง่ายนิดเดียวนะครับผมแกะไอตัวแคปซูลนะครับ ผสมผงผสมุนไพรเนี่ยเข้ากับน้ำนะครับ น้ำเย็นหลังจากนั้นเนี่ยก็ดื่มนะครับ รับรองฟินทั้งคืนนะครับ ผลิตภัณฑ์ฮักแคปซูลตัวนี้นะครับผมไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นนะครับที่ทานได้นะครับผมผู้หญิงเนี่ยก็ทานได้เช่นกันนะครับ ก็จะช่วยคนในเรื่องของอารมณ์ทางเพศนะครับ มีความสุขแล้วก็ฟินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจแล้วก็ยังกังวลอยู่นะครับ ว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์แบบนี้แม่งปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีอย.นะครับรับประกันและส่วนประกอบสำคัญต่างๆเนี่ยก็มาจากพวกสมุนไพรนะครับ ไม่เน้นสารเคมี ฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ ทานไปแล้วนะครับผมไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มึนหัว หัวใจไม่เต้นเร็วนะครับ ไม่รู้สึกหน้ามืดใดๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับครับผมยังไงก็ฝากอาหารเสริมตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมฮักนะครับ ลองเลยนะครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าความฟินเนี่ย เป็นยังไงนะฮะ